มันมีคำอื่นอีกไหมที่มีความหมายเดียวกันกับการตลาดเครือข่าย แรกเริ่มเดิมทีนะครับ การตลาดเครือข่ายเนี่ยมันถูกเรียกว่าการตลาดหลายชั้น หรือว่า MLM มีคำอื่นอีกหลายคำที่ให้ความหมายโดยพื้นฐานเหมือนกัน ท่านอาจจะเคยได้ยินวิธีการทำธุรกิจนี้ถูกอธิบายไว้ว่า การตลาดเครือข่าย Network Marketing การตลาดแบบบอกต่อ Referral Marketing การตลาดตรงสู่ผู้บริโภค Consumer Direct Marketing การทำธุรกิจที่บ้าน Building a Home Based Business หรืออีกคำคือ Progressive Marketing ในแต่ละคำเรียกเหล่านั้นนะครับจะมีแนวคิดพื้นฐานเดียวกัน วิธีการโปรโมทและการกระจายสินค้า พูดอีกอย่างก็คือการทำตลาดให้สินค้าถูกดำเนินการผ่านองค์กรที่มีหลายขั้นหรือหลายชั้น ซึ่งประกอบไปด้วยปัจเจกบุคคลมากมาย เราเรียกนะฮะและเราเรียกกันว่าครอบครัวผู้บริโภค เรียกบุคคลเหล่านี้ว่าเป็นอิสระชนแล้วกันนะครับ เพราะพวกเขาทำงานแบบอิสระซึ่งเป็นธุรกิจของพวกเขาเอง ซึ่งทำธุรกิจที่บ้านของพวกเขาเอง ถ้าไม่ได้กำลังแบ่งปันสินค้ากับคนอื่นๆเพื่อเพิ่มฐานลูกค้า พวกเขาก็จะกำลังอุปถัมภ์คนอื่นๆเข้ามาในธุรกิจ และสอนพวกเขาให้สร้างเครือข่ายของพวกเขาเองสำหรับไว้กระจายสินค้าของพวกเขาเอง โดยปกตินะครับเราจะเรียกกันว่า downline มันไม่สำคัญเลยนะครับว่าท่านจะเรียกมันว่าด้วยคำใด กุญแจสู่การตลาดเครือข่าย คือการติดต่อสื่อสารกันโดยตรงจากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่ง ในระหว่างการสื่อสารนั้น ผู้คนกำลังเรียนรู้ ใช้ และได้รับประโยชน์จากสินค้า การสร้างเครือข่ายคือธุรกิจระหว่างคนหนึ่งกับคนหนึ่งครับ